ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ตั้งอยู่ที่ 174 หมู่ 17 ซอยวีรวรรณถนนดรุณสำราญ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น โดยมีพันจ่าอากาศโทพงศธร สนธิเสงเป็นผู้บริหารสถานศึกษา มีข้าราชการครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ครูกศน.ตำบล ครูศูนย์การเรียนชุมชน ครูปวช ครูประจำกลุ่มเป้าหมายพิเศษ ประกอบด้วยครูสอนคนพิการ ครูผู้สอน ผู้ด้อยโอกาส บรรณารักษ์ เจ้าหน้าที่ธุรการ วิทยากรวิชาชีพ นักวิชาการศึกษา เจ้าหน้าที่โสตทัศนศึกษา พนักงานบริการ มีเขตความรับผิดชอบทั้งหมด 18 ตำบล 11 เทศบาล 99 ชุมชน มีสกร.ตำบล 18 แห่ง มีศูนย์การเรียนชุมชน 36 แห่ง และมีกลุ่มเป้าหมายพิเศษ แบ่งเป็นกลุ่มผู้ด้อยโอกาสและกลุ่มผู้สอนคนพิการ มีศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 19 แห่ง โดยดำเนินตามปรัชญาจัดการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อปวงชน วิสัยทัศน์สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้เชิดชูคุณธรรม 9 นำเทคโนโลยีสู่วิถีพอเพียงคู่เคียงชุมชน เอกลักษณ์จัดการศึกษาเพื่อปวงชนสร้างคนพอเพียง อัตลักษณ์รักการเรียนรู้คู่ความพอเพียง โดยมีการจัดกิจกรรมดังนี้ 1. จัดการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับที่มีคุณภาพ สกร.อำเภอเมืองขอนแก่นมีการจัดการเรียนการสอน สายสามัญโดยแยกเป็นระดับประถมศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ และยกระดับการศึกษาของประชาชนให้สามารถปรับตัวในการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม และมีสมรรถนะพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ และยังดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการต่างๆ อาทิเช่น โครงการต่อต้านยาเสพติด โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการสถานศึกษาปลอดภัย โครงการอบรมส่งเสริมสำนึกบุญคุณพระมหากษัตริย์ และคุณธรรมจริยธรรม โครงการลูกเสือจิตอาสาสกร.อำเภอเมืองขอนแก่น โครงการยุวกาชาด โครงการค่ายทักษะวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาต่างๆ ให้กับนักศึกษาสกร.เมืองขอนแก่น 2. การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน อำเภอและตำบลครบทุกตำบลได้แก่ช่างตัดผมเสริมสวย ช่างตัดผมชาย ช่างตัดเย็บเสื้อผ้าสตรี และการจัดโครงการพัฒนาอาชีพกศน.ตำบล การจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำการจัดร้าน กศน.ซาลอนจัดให้มีการฝึกอบรมอาชีพในชุมชน เพื่อเป็นการเสริมสร้างทักษะใหม่ New Skill เพิ่มสมรรถนะ Up Skill หรือทบทวนทักษะ Reskill ให้แก่ประชาชน เพื่อเป็นการยกระดับทักษะความรู้สามารถประกอบอาชีพหลัก หรือเป็นอาชีพเสริมให้แก่ครอบครัวได้ส่งเสริมสนับสนุน สร้างโอกาสให้เกิดซอฟต์พาวเวอร์เพื่อเปิดโอกาสในการต่อยอดสร้างมูลค่าและสร้างรายได้รวมทั้งการอนุรักษ์ฟื้นฟู และพัฒนาต่อยอดศิลปวัฒนธรรมภาษา และส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น และมีการติดตามผู้ประสบผลสำเร็จจากการมาเรียนณศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนในการต่อยอดอาชีพให้กับตนเอง และการต่อยอดจากการอบรมดีจีชุมชนในการขายออนไลน์ เป็นต้น 3. การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้ตลอดชีวิตเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาตามอัธยาศัยที่เติมเต็มความต้องการของประชาชน ที่แสวงหาการเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆ นอกเหนือการเรียนในระบบโรงเรียน โอกาสของการเรียนรู้ตามอัธยาศัยเกิดขึ้นได้ในทุกเวลาไม่จำกัดสถานที่ และเรียนรู้ได้จากสื่อต่างๆ อาทิเช่น ห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่อ่านหนังสือประจำตำบล แหล่งเรียนรู้ในชุมชนหรือปรัชญาชาวบ้านและยังได้งบสนับสนุนการจัดกิจกรรมจากสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทย ในโครงการศูนย์เรียนรู้ต่อเนื่องอย่างยั่งยืน Re-Learning Space Library มูลนิธิตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โดยสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทยเป็นผู้สนับสนุนให้ชุมชนและท้องถิ่น ใช้ประโยชน์จากห้องสมุดประชาชน สร้างพื้นที่ในการเรียนรู้ใหม่ Relearn เพื่อ Reskill รองรับการเปลี่ยนแปลงและการก้าวเข้าสู่สังคม และเศรษฐกิจยุคดิจิทัล เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเยาวชนนักศึกษาผู้ทำงานและผู้เกษียณอายุการทำงานในการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และยั่งยืน เพื่อส่งเสริมบทบาทใหม่ของห้องสมุดประชาชนในการพัฒนาทักษะ และนวัตกรรมการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพรองรับการเปลี่ยนแปลงและการก้าวเข้าสู่สังคมและเศรษฐกิจยุคดิจิทัล เพื่อกระตุ้นการเรียนรู้แบบพลิกโฉมในทุกพื้นที่ของชุมชน ในลักษณะ Limited Space โดย Relearning Space Library จะเป็นพื้นที่เชิงสัญลักษณ์ ในฐานะศูนย์กลางเรียนรู้ที่เป็นจุดเริ่มต้นในการช่วยกระจายความรู้ สู่ประชาชนในชุมชนในการเข้าถึงและเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน